ความสามารถซักดิ
ซักแตะผ้าไข่อยู่ได้แต่ซักบ้าหมูบ่สู
โอเคครับ
อันนี้สูตรอีหยังวะ
อันนี้สูตรนั่นอำเป็ดบ้านเฮาเด้อจัดโดย14สิงหาเด้อจัดให้ ลูกเขยโอ้สุดยอดนะครับ แน่นอนครับ ก็สิหั่นซะก่อนแล้วก็จังสิไปผัด ใส่เครื่องแกงหอมๆนะครับจังสิมา ไอ้คลุกกัน้
โอ ย
นี่ซะก่อน
เท่ากลมันมาบานเนี่ย
นะครับ
เนื้อขามันบ่เห็น
เนื้อขาก็อยู่ในหม้อนี่แหล้วพ่อ แต่ว่าความนัวใส่ไปแล้วความนัวอยู่ในหม้อแล้วครับความนัวใส่ไปแล้วนะครับประมาณนี้แหละความนัวใส่ไปแล้ว นะฮะ นัวนี่เด้อนี่เด้อนี่ความนัวนะฮะสมุนไพรครับสมุนไพรใส่ไปแล้วนะด้วยความนัวนะฮะ อาจารย์17สิงหาเราต้องการโอ้ยขอเผ็ด เป็นแต่เบิ่งได้พ่อว่าซั่นว่าก็จะจัดให้เพิ่น โอเคครับ
อุ้ย อุ้ยลิ้นตืม ว่า
โอเคได้ป่ะครับ บ้านเฮามันต้องจวดจังซี่นะครับเด้อการเทศน้ำเขานะครับจวดครับ จวดพี่น้องจวด โอเคครับ โอ้ย952อยู่บ่นี่ ขออนุญาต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 ลืมจักหน่อยบ่เป็นหยังดอก ลูกหลาน หลานสาวมาแต่กรุงเทพ ก็เลย มาเบิ่งว่าเฮ็ดแม่เฮ็ดหลังคาเราเป็นจังได๋ก็เลยมาเบิ่งทั้งอีพ่อทั้งอยู่นี่ละ ผู้ถ่ายคลิปก็17สิงหาเฮานี่ละ โอเคเด้อ ขั้นตอนต่อไปก็คิดว่าสิ
เฮ็ดหยัง
ลงกระทะแล้วบัดนี้
เจ้าเท่านะแม่ขอแม่ เนื้อขาแม่ ท่านฝน
ว่า
เนื้อขาแม่
อยู่ในหม้อนี่เนาะเอาโอเคเวียนได้สักครู่เด้อช่วงนี้
เท่ามาแม่
เดี๋ยวผมขออนุญาตจักหน่อย น้ำซุปเฮาก็สิ อยากนั่นอยู่จักหน่อยอยู่ ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันมีสองตัวนี่เนื้อขามัน
บ่ยังดอกลุง
เอ้า โอ้ตัวนี้มาสุกตัวนี้นะแล้วจะได้พัดอยู่หรอ
เอาไปยังไม่ยังไม่ยังโอเคโอเค
เห็นปะ
วันนี้คนสิพัดแล้วบ้างเนี่ย
เนื้อขามันเห็นปะ
เห็นอยู่นี่แหละ
เอาออกมาแม่ เอาออกมาซอยแม่ เอาเนื้อขาออกมาซอยกัน
นิดนึงนะครับไปแล้วมาดิครับ
อ้าวคุยกันรู้เรื่องมานอกบ้าน
มันมีนี่แหละลุง
มี ซอยอยู่นี่มันมีแต่เนื้อขางมันเนี่ย
เอา
โอ้ย ครับเนื้อขาเองสิ
โอ้ยข้อยก็หันอยู่จังซี่ล่ะ
เนี่ย
เอาจัดไปแล้วอีพ่อเราสิค้นหาแต่เนื้อขาว่าซั่นว่าอยู่ไสเนาะบ่เนื้อขานี่เด้อขาตัวเจ้านี่เด้อพ่อ เว้ย
มันแซ่บเนาะ
โอ้ดีใจหลายๆมื้อนี้ หลานมาอันที่แรกคุยกันว่าปีใหม่ หลานว่าจังสิมา นั่นเด้อว่าซั่นว่ามูลค่าแล้ว ว่าซั่นว่าบัดนี้หลานเลยว่ามาแก้บนซะก่อนน่ะเออโอเคน้องแอม คนสวยที่แรกเขาคิดว่าหลานสิมาโอ้ยมาคลอดลูกบ่อีหลา <laughs> เสี่ยวหลาน โอเคจ้าเออเข้าใจประเด็นของหลานแล้ว
ปิดคลิปพ่อปิดคลิป
เออ
ปิดคลิป
ครับ แค่เสร็จแล้วครับเดี๋ยวสิ ทำความ เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวก็สิปิดคลิปของสิได้ว่านี่ขอเด็ดเด็ด
ใช้ปากอีตู้ไปนี่คำคมไหมบ่คำคม
เดี๋ยวจะใส่ผักอีตูนะครับบัดนี้เด้อผักอี
มีคำคมบ่
โดดๆเด้อบ้านเฮาเด้อ เอ้ย นะฮะ สุดยอดมาดิ โอเคครับปิดคลิป
อันนั้นเจ้าสิพัดเบิดบ่เนื้อมันนี่
ผัดอยู่ หาน้ำเจ้าพร้อมนิดหนึ่ง